การทำทานตลอดทั้งปีนั้นเลย ไม่ว่าคุณจะทำทานเยอะแค่ไหนอ่ะถ้าคุณได้กราบพระที่เป็นพระอริยเจ้าเนี่ยอานิสงส์มากกว่าโดยอัตโนมัติเลย แค่รูปยังศักดิ์สิทธิ์เลย นะอันนี้พูดไปตามหลักความจริงนะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านสังขารท่านก็อยู่ในวัดท่านก็เคยบอกว่าจะมีคนปรามาสท่านในอนาคต ท่านก็เลยเอาสรีระสังขารนะเก็บไว้ที่วัดท่าสุงนะ ถ้าไปดูข้างในร่างกายหรือในศพของท่านนะทุกวันนี้ก็น่าจะเป็นพระธาตุไปจนหมดแล้วแหละ เท่าที่พอรู้นะ ถ้าศึกษาธรรมะดีๆจะรู้ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นลึกซึ้งเป็นภาคปฏิบัติมากกว่าภาคไอ้มานั่งอ่าน เพราะนั่งอ่านนะลงนรกกันไปเยอะแบบพระกาปิละ พระกาปิละนี่เป็นในนี่นะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าองค์ก่อนนู่น นะก็สอนแบบ หลงผิดเข้าข้างตัวเองเอาความคิดตัวเองใส่เข้าไป ก็เลยกลายเป็นว่าต้องลงนรก แม้แต่ผู้เขียนตำราพุทธวัตรจนผมเรียกพุทธวัตรจน นะผมไม่เชื่อ นะก็ลงนรกเลย5 เล่มอ่ะ ถามว่ามีไหมมีก็นะพลตำรวจโทในแพทย์สืบสงวนนะฝ่ายวิปัสสนาญาณอ่ะศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำไปเจอมา ไปอยู่ในนรกอ่ะ บางทีเราจะไปพูดมากก็ไม่ได้แต่จะบอกได้อย่างหนึ่งว่าถ้าหากสอนผิดวิธีมันลงนรกได้ ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมันไม่ใช่ภาคของการที่จะเอามาวิจารณ์หรือเอามาพูดกันมากแต่มันเป็นภาคของการปฏิบัติภาคของการภาวนาภาคของการสวดมนต์ภาค คือให้เข้าถึงทำอย่างไรก็ได้ให้เข้าถึงคำว่าเรียกว่าพลังจิต เพราะพลังจิตเนี่ยเป็นสิ่งละเอียดอ่อน มนุษย์ธรรมดาโลกุตระโลกไม่สามารถที่จะเข้าสู่โลกุตระโลกได้นอกจากผู้นั้นปฏิบัติกรรมฐานนะถามว่าปฏิบัติกรรมฐานเขาก็ปฏิบัติกันมาเยอะแล้วเนี่ยภาพนะ เขาก็ไปนั่งสมาธิกันมาเยอะแล้วนี่เรื่องจริงนะถามว่าตำราอะไรตำราวิชามโนการฝึกมโนมยิทธิการฝึกมโนมยิทธิฤทธิ์ทางใจ นะถามว่า ผู้ปฏิบัติอ่ะเขาไม่มานั่งเถียงกันหรอกทำไมไม่มานั่งเถียงเพราะมันไม่มีประโยชน์นะเพราะสุดท้ายแล้วมัน อะไรที่ไปแอะกับพระอรหันต์เนี่ยมันลงนรกหมดเนี่ยพูดจริงๆนะผมไม่โกหกหรอก ทำไมอ่ะผมบอกแล้วบอกว่ามีเวลาให้ไปกล่าวขอขมาพระรัตนตรัยทำไมอ่ะ คนเดี๋ยวนี้ จิตใจหยาบกระด้างนะ ไม่รู้จักอะไรไม่รู้จักเขาเรียกว่าไม่รู้จักการปฏิบัติบางทีเอาแต่ตำรามากๆจนบางทีเนี่ย พอเวลาจากโลกไปแล้วไปรู้อีกทีหนึ่งลงนรกไปแล้วก็มีเยอะไปนี่เรื่องจริงนะเพราะว่าผมเคยได้ยินว่าผู้ที่ไม่ได้ปฏิบัติหรือผู้ที่เอาแต่อ่านตำราอย่างเดียวบางทีมันไม่รู้ไงไม่รู้เท่ากับการปฏิบัติ บอกว่าพระสายไหนเป็นพระอรหันต์มากที่สุดสำหรับในความรู้สึกของผมนะ พระที่ไปอยู่ในป่าในดงอ่ะเขาทรมาน ร่างกาย นะแล้วก็อะไรอ่ะแล้ว